สวัสดีครับ วันนี้ร้านเครื่องเสียง พี เอ็ม ซี ทำการติดตั้งจอ Android ตรงรุ่นนะครับสำหรับ Hyundai Staria นะครับ ตัวนี้เป็นตัวพรีเมียมนะครับ การติดตั้งทั้งหมดไม่มีการตัดต่อสายไฟนะครับ ฟังก์ชัน ควบคุมที่พวงมาลัยยังใช้ได้ปกตินะครับ เพิ่มเสียงลดเสียงนะครับ เกียร์ถอยหลังนะครับ กล้องรอบคันก็ทำงานได้ตามปกตินะครับ ปรับมุมกล้องได้ตามปกตินะครับ โอเคนะครับ ส่วนตัวรถตัวนี้เดี๋ยวทำให้มันหายไปได้นะครับ มันอยู่ในตั้งค่าของตัว Android นะครับ มันแถมมาให้นะครับ โอเคนะครับ การใช้งานของกล่อง Android เอ้ยของตัวจอ Android ตรงรุ่นตัวนี้เป็นจอ สิบ นิ้วนะครับ ตัวนี้เป็นแรมหก รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะครับ ทางร้านมีแรมหก รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด แรมแปด รอม สองร้อยห้าสิบหก แรมสิบสอง รอมสอง รอม สองร้อยห้าสิบหก นะครับ แล้วแต่งบประมาณของลูกค้าเลยนะครับ ตัวนี้รองรับ Apple CarPlay ด้วยนะครับ รองรับ Android Auto นะครับ แล้วก็เป็นจอ สิบ นิ้วนะครับ คิว แอล อี ดี นะครับ สองจุดสี่ เค นะครับ ความความเข้มสูงสุดในณปัจจุบันนี้นะครับ ทัชสกรีนลื่นไหลนะครับ ตัวนี้เป็นตัวเริ่มต้นแรมหกนะครับ แชร์ hotspot จากมือถือให้มันก็ได้นะครับ หรือว่าจะใส่ซิมให้มันก็ได้นะครับ ถาดซิมแยกอิสระนะครับ จะอยู่ในเก๊ะตรงนี้นะครับ เนี่ยครับถาดซิมนะครับ เอาใส่ซิมทีหลังได้เลยนะครับ แต่ตอนนี้เราแชร์ hotspot ให้มันอยู่นะครับ วิธีการแชร์ hotspot นะครับ ขั้นตอนที่หนึ่งคือเปิด hotspot ในโทรศัพท์มือถือของเรานะครับ แล้วมาที่ตั้งค่านะครับ มาที่คำว่า Wi-Fi นะครับ จิ้ม Wi-Fi เข้าไปนะครับ จิ้มอย่างนี้นะครับ มันก็จะเจอมือถือเรา เราก็เลือกมือถือของเรานะครับ แล้วก็ใส่รหัส password ที่อยู่ในมือถือของเรา อันนี้ผมเชื่อมต่อมือถือผมอยู่นะครับ เมื่อเชื่อมต่อแล้วก็ใช้งานได้เลยนะครับ Netflix ก็ลงทะเบียนได้เลยนะครับสำหรับคนที่มีบัญชีอยู่แล้วนะครับ อันนี้ผมลงให้นะครับ Look ที วี นะครับสำหรับดูทีวีออนไลน์นะครับ เปลี่ยนช่องนะครับ แตะที่หน้าจอนะครับกดกดตรงคำว่า Channel นะครับ ลื่นดีนะครับ จอคมชัดนะครับ ตัวนี้ได้คุณภาพเสียงที่ดีกว่าวิทยุเดิมมากนะครับ ใช้ควบคู่กับแอม Bose กับลำโพง Bose ของเดิมที่มากับรถได้เลยนะครับ ออกจากนี้ก็ลูดลงมานะครับ กดบ้านนะครับ YouTube นะครับ โอเคนะครับ พลังเสียงทรงพลังมากครับ ไม่ต้องเปลี่ยนลำโพงเลยครับ เสียงสุดติ่งกระดิ่งแมวเลยครับ เดี๋ยวให้ฟังเสียงอีกนิดนึงนะครับ สำหรับคนที่ข้องใจว่าเปลี่ยนวิทยุนอกจากจะได้จอใหญ่ขึ้นแล้วนะครับ ยังได้เสียงดีขึ้นด้วยนะครับ
แข็งแรงเหมือนกับมึงเอาเหล็กงัด พูดเบาๆแต่ไกลไปเจ็ดวัดมึงตั้งใจ ฟังนะกว่าจะนิ่งก็ต้องกลิ้งมาก่อนได้เวลาซิ่งก็ต้องวิ่งมาบอก ก่อนจะวิ่งมันก็ต้องปริ้นมาก่อนแล้วถ้ามึงยังไม่สิ้นก็คงต้องดิ้นไปก่อนและนี่คือธาตุทองซาวของแท้เพราะกูนั่งมองดาวถึงไม่มีเครื่องเพชรแวว
พอแล้วนะครับ เดี๋ยวผิดลิขสิทธิ์ สามารถลงแอปพลิเคชันเพิ่มได้นะครับ ก็คือมันมีระบบ Play Store นะครับ ตรงนี้นะครับ เข้าไปใน Play Store แล้วก็ลงชื่อเข้าใช้นะครับ พอลงชื่อเข้าใช้ก็ใส่ Gmail ใส่ Password เข้าไปแล้วเราก็จะสามารถ ลงแอปอื่นๆเพิ่มได้เลยนะครับ ตามที่ลูกค้าต้องการนะครับ อันนี้ก็เข้ามาดูตรงนี้ได้นะครับ อันอื่นก็ไม่มีอะไรนะครับ หลักๆ อันนี้ Equalizer นะครับ จอตัวนี้จะมี ดี เอส พี มี ดี ที เอส นะครับ เราก็ปรับแต่ง ตามที่เราชอบได้เลยเนี่ยครับ ฟังก์ชันการปรับแต่งเสียงละเอียดมากนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราทำอะไรไม่เป็นเราปรับเฉพาะตรง อี คิว ก็พอนะครับ ยกแค่กราฟมันขึ้นมาแค่นั้นก็ ก็พอแล้วนะครับ ไม่ต้องไปเล่นอะไรมากมายนะครับ ก็แล้วแต่ความสามารถเฉพาะตัวแล้วกันนะครับ อ่า คราวนี้เราบอกข้อดีทั้งหมดแล้วนะครับ เรามาบอกจุดอ่อนของการเปลี่ยนจอ Android นิดนึงนะครับ ระบบการปรับแอร์จากข้างหลังที่ตัว rear cam เนี่ยจากปุ่มนี้มันจะใช้ไม่ได้แล้วนะครับ แต่เราสามารถปรับ manual ที่จอด้านที่ด้านหลังได้นะครับ มันมีปรับ manual ยังปรับได้ปกติอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ต้องแลกเอานะครับ ระหว่างได้จอดี จอคมชัด คุณภาพเสียงดีขึ้นนะครับ รองรับแอปได้หลากหลายนะครับ กับการปรับแอร์ด้านหลังนะครับ ซึ่งการปรับแอร์ด้านหลังเนี่ยมันก็มีปุ่มปรับด้านหลังให้อยู่แล้วนะครับ ก็ปรับจากด้านหลังเอานะครับ นอกนั้นใช้งานได้ปกติทุกอย่างนะครับ โอเค สนใจรายละเอียดเพิ่มเติมสอบถามที่ร้านเครื่องเสียง พี เอ็ม ซี นะครับ ศูนย์ แปด สี่ สี่ หก สี่ สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง ตัวเริ่มต้นตัวนี้อยู่ที่ สองหมื่น บาทนะครับ แรมหก รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะครับ เรามีแรมแปด รอม สองร้อยห้าสิบหก แล้วก็แรมสิบสอง รอม สองร้อยห้าสิบหก นะครับ สอบถามราคาเข้ามาได้เลยนะครับ การติดตั้งไม่ตัดต่อสายไฟทั้งระบบนะครับ ตอนขายรถกลับสภาพเดิมได้นะครับ ไม่มีช้ำไม่มีขุ่นอะไรทั้งสิ้นนะครับ ขอบคุณครับ ร้านอยู่กทมครับ ขอบคุณครับ